นาวีขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ช่วงกรุงเทพพิษณุโลก เขาขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนช่วงพิษณุโลกเชียงใหม่ เขาขับเขาขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร และเขาใช้เวลาเดินทางทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมง จงหาระยะทางช่วงกรุงเทพถึงพิษณุโลก อันนี้ก็บอกว่าขับจากกรุงเทพอ่ากรุงเทพไปไปพิษณุโลกก่อน พิษณุโลกแล้วก็ไปเชียงใหม่ ก็ ช่วงนี้ถึงช่วงนี้อ่ะ ไปเชียงใหม่อย่างนี้ ช่วงนี้ถึงช่วงนี้ก็ถามว่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้ก็คือ ช่วงกรุงเทพถึงพิษณุโลกอ่า ระยะทางเป็นเท่าไหร่แล้วก็เป็น x อ่ะ ระยะทางช่วงนี้ก็เป็น x เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าระยะทางทั้งหมดคือเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เพราะนั้นช่วงตรงนี้ก็คือระยะทางก็ต้องเป็นเจ็ดร้อยหกสิบสี่แล้วก็ลบ x อ่ะ อย่างนี้ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ลบ x อันนี้ก็บอกว่าจากกรุงเทพอ่า ช่วงกรุงเทพพิษณุโลกขับรถด้วยความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็หมายความว่าอ่าหนึ่งชั่วโมงวิ่งได้หนึ่งร้อยกิโลเมตร ก็คือเพราะนั้นก็ x กิโลเมตรก็วิ่งได้กี่ชั่วโมง ก็คือหนึ่งร้อยกิโลเมตรใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้า x ระยะทางช่วงนี้คือ x x กิโลเมตรก็คือ x กิโลเมตร ก็จะได้ระยะทางก็ x คูณกับหนึ่งก็ได้ x ก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อย ก็เป็นชั่วโมงอย่างนี้อ่ะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ส่วนช่วงพิษณุโลกเชียงใหม่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบเดียวกันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็แล่นใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ถ้าระยะทางนี้คือเจ็ดร้อยหกสิบสี่ลบ x เจ็ดร้อยหกสิบสี่ลบ x ก็ ใช้ระยะเวลาก็เท่ากับ ก็เจ็ดร้อยหกสิบสี่ คูณลบ x คูณกับหนึ่งก็ได้เจ็ดร้อยหกสิบสี่ลบ x ก็ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็เป็นชั่วโมงนะ นี่ก็คือเวลาช่วงแรก เวลาช่วงที่สอง นะเพราะนั้นก็บอกว่าเวลารวมเวลารวมก็คือเจ็ดชั่วโมงก็จับสองช่วงนี้บวกกันก็ได้เท่ากับเจ็ด ก็แก้สมการ อันนี้ก็เป็น x อ่า x ส่วนหนึ่งร้อย ก็บวกกับเจ็ดร้อยหกสิบสี่ลบ x ก็ส่วนละหนึ่งร้อยยี่สิบก็เท่ากับเจ็ดอย่างนี้ เพราะนั้นคอรนออย่างนี้ก็คือ สิบกับสิบสองก็หกสิบเพราะนั้นร้อยกับร้อยยี่สิบก็คือหกร้อย เก้าหกร้อยคูณตลอดหกร้อยคูณนี่ก็ตัดกันก็เหลือก็เหลือเป็นหกคูณ x ก็บวกกับ หกร้อยคูณกับร้อยยี่สิบก็สิบสอง ห้า ห้าเพราะนั้นก็เป็นห้าคูณกับ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะแล้วก็ลบ x อย่างนี้ก็เท่ากับ หก เจ็ด สี่สิบสองก็สี่สองศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ย เพราะนั้นก็อันนี้ หก x เอาห้าเข้าไปคูณก็เป็น อ่าเป็นลบ ห้า x หก x ลบ ห้า x ก็ได้ x แล้วก็ก็เท่ากับ สี่สองศูนย์ศูนย์ อันนี้ก็เอาห้าเข้าไปคูณบวกห้าอยู่ข้างนี้ย้ายมาก็เป็นลบ บวกคูณกันได้เท่าไหร่ก็ย้ายมาเป็นลบ ก็ห้า สี่ ยี่สิบก็ใส่ศูนย์ทดสอง ห้า หก สามสิบก็ใส่สองทดสาม ห้า เจ็ด สามสิบห้าก็เป็นสามสิบแปด ก็จับลบกัน ก็สี่สองศูนย์ศูนย์ลบด้วย อันนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็ได้แปดสิบ อันนี้ก็เป็น สี่สิบเอ็ดลบสามสิบแปด สี่สิบเอ็ดลบสามสิบแปดก็ได้สามเพราะนั้นก็ตอบสามร้อยแปดสิบ